นี่คือคลิปวงจรปิดเสียงมันก็โหยหวนเนาะดูแบบว่ามีการถึงเนื้อถึงตัวกันรุนแรงคิดได้ในวันที่จะมีคดีความเรื่องนี้ทำไมจบลงเร็ว เป็นหมาไหม หอนไหม
ขอบคุณ Farger BondBoosterPlexPro และ
จริงใจเล่าค่ะทุกคนขาตอนเริ่มเรื่องเนี่ยโอ้โหรุนแรงกรีดร้องกลายเป็นข่าวใหญ่นะคะกับการที่ครูเพลงคนดังเนี่ย ลงไม้ลงมือกับผู้หญิงนะถูกแฉแบบนั้นสุดท้ายชีวิตไปจบลงที่โรงพักแต่เป็นแบบว่าช็อตชื่นมื่นแล้วก็ดูแบบว่ามีความสุขที่สุดนะคะนี่คือเรื่องราวที่บอยจะเล่าว่า ตอนเริ่ม มันรุนแรงแต่ทำไมทำไมมันจบแบบ happy ending ได้มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังอ่ะพี่บอยจะเล่านะคะนี่คือจริงใจเล่าค่ะครูไพบูลย์ขอบคุณ Fargerthailand นะคะที่ส่ง BondBoosterPlexPro Hair Treatment มา ให้เราได้ดูแลเส้นผมกันเนาะหลายคนถามว่าพี่บอยมันใช้ดีจริงหรือเปล่าพี่บอยย้ำนะคะมันใช้ดีจริงๆค่ะแล้วก็มันเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยค่ะแข็งแรงนุ่มลื่นชุ่มชื่นจัดทรงง่ายหลายคนผมเสียผมแห้งผมชี้ฟูผมแตกปลายผมขาดหลุดร่วงตัวนี้นะคะมันช่วยจริงๆมันช่วยให้เส้นผมของเราเนี่ยค่ะกลับมาแข็งแรงนะคะลองใช้ดูนะคะหนึ่งห่อเนี่ยตัวนี้เนี่ย เวลาเรา ใช้อะค่ะนวดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วล้างออกแล้วคุณจะเห็นผลเลยนะคะย้ำเนาะใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อได้ในช่องทางสะดวกซื้อบนออนไลน์ทุกช่องทางและง่ายที่สุดวันนี้พี่บอยมีลิงก์และปักตะกร้าให้กับทุกคนนะคะนี่คือของดีที่ย้ำให้ทุกคนได้รู้จักค่ะมาดูภาพนี้เนาะภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถูกปล่อยออกมานะคะหลังจากที่ครูไพบูลย์เนี่ยค่ะโดนออกมาแฉว่าทำร้ายร่างกายรุนแรงภาพของผู้หญิงที่ถูกปล่อยในโซเชียลเนี่ยลักษณะท่าทางก็ดูแบบหืมศอกเข่าหมัดอะไรแบบนั้นเลยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะ ครูไพบูลย์ก็ออกมาชี้แจงช่วงก่อนที่ครูไพบูลย์จะชี้แจงเนี่ยดูเหมือนว่าสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ครูเพลงไพบูลย์แสงเดือนค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าครูไพบูลย์เองก็มีคดีกับสองสาวนักร้องที่เป็นแฟนเก่าก็ดูจะจบไม่สวยในขณะเดียวกันเอมิราภรรยาคนแรกที่เป็นคดีความเป็นข่าวกันมาเนี่ยค่ะก็เพิ่งจะเคลียร์เรื่องของการจ่ายเงินนะพรากผู้เยาว์ลูกสาวเขาก็คือเอมิราเนี่ยได้อยู่กินกันเนี่ยค่ะแล้วแม่ก็ไปแจ้งความสุดท้ายก็มีการไกล่เกลี่ยตอนนี้ต้องรอดูศาลฎีกาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ยืนคำสั่ง ตามศาลชั้นต้นพิจารณาจำคุกครูไพบูลย์เนี่ยแปดปีโดยไม่รอลงอาญานะคะซึ่งขณะนั้นครูไพบูลย์ก็ขอยื่นประกันตัวด้วยวงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทจนกระทั่งมีการไกล่เกลี่ยกับแม่ของเอมิราไปเมื่อเมษายนที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่คือฉากฉากหนึ่งที่เกิดขึ้นดีเทลที่มันเกิดขึ้นต้องรอดูว่าแล้วที่ยื่นนะยื่น ขอประกันตัวไปช่วงอุทธรณ์เนี่ยจะได้ฎีกาไหมถ้าศาลฎีกาไม่รับฎีกาก็ต้องนอนคุกนะคะเพราะว่ามีการตัดสินพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยช่วงที่ครูไพบูลย์ถูกแฉเนี่ยตอนแรกเธอเขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครที่เป็นครูเพลงทำร้ายแฟนสาวเขาใช้ชื่อย่อว่าลูกชิ้นมีหูแต่คนก็รู้ใช่ไหมคะว่านี่คือฉายาคือสรรพนามในการที่คนเนี่ยก็มาพูดถึงครูไพบูลย์แบบเมาส์มอยอะเนาะสุดท้ายแล้วครูไพบูลย์ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เละนะคะเรื่องของพฤติกรรมในการที่ซ้อมผู้หญิงแต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะครูไพบูลย์ก็ใช้โซเชียลของตัวเองแล้วก็มีการปล่อยคลิปนี่คือคลิปวงจรปิด คลิปวงจรปิดเนี่ยเสียงมันก็โหยหวนเนาะดูแบบว่ามีการถึงเนื้อถึงตัวกันรุนแรงมีการร้องส่งเสียงแบบว่าเจ็บปวดอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยมันเป็นการเกิดขึ้นในบ้านพักของครูไพบูลย์นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในคลิปก็ชัดเจนเนาะว่าผู้หญิงเนี่ยเหมือนอารมณ์ว่าเข้าไปในบ้านเขาครูไพบูลย์เนี่ยย้ำเลยบอกว่าผมเลิกกับเขาไปหลายครั้งเพราะเขามีอารมณ์รุนแรงโวยวายคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองและก็คนรอบข้างนะคะแต่อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปเพื่อจะให้รู้ว่าครูไพบูลย์เองพยายามคุมตัวเขาล็อกเขาเอาไว้เพื่อไม่ให้ออกไปที่อื่นแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งเพราะเขาเนี่ยจะขู่ฆ่าผมก็คือฆ่าครูไพบูลย์นั่นแหละแล้วก็มีการไป ดำเนินคดีแจ้งความกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะวันนี้ภาพมันก็ออกมาชัดเจนเนาะว่านี่คือการตกลงกันเรียบร้อยแล้วเห็นบอกว่าจ่ายค่าปรับไปห้าร้อยบาทเรื่องนี้ทำไมจบลงเร็วเพราะต้องยอมรับว่ามันก็มีแผลหลายแผลเนาะที่จะต้องเดินไปเช่นคุณเข้าไปในบ้านของครูไพบูลย์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไหมบุกรุกเขาหรือเปล่ามีการงัดแงะประตูเข้าไปหรือเปล่าในขณะเดียวกันหลักฐานของภาพมันก็แสดงบางส่วนให้เห็นว่ามันมีการ ทะเลาะวิวาทมันมีการใช้อารมณ์ความรู้สึกกันพอสมควรนะคะช่วงหนึ่งเนี่ยของครูไพบูลย์เนี่ยก็บอกแบบนี้แหละว่าแฟนสาวตัวเองเนี่ยเลิกกันมาเป็นสิบครั้งแล้วเพราะว่าแฟนสาวนะชอบเมาแล้วก็ใช้ความรุนแรงก่อนหน้านี้ก็มีการตบท้ายทอยกันข้างเวทีมีการชอบเวลามีฤทธิ์แอลกอฮอล์เนี่ยมีการขู่เรื่องของปืนเรื่องของการขู่ฆ่าทำร้ายร่างกายหลายครั้งแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะก็ กลับมาดีกันครูไพบูลย์ย้ำบอกตัวเองเนาะว่าเรื่องทำร้ายร่างกายตัวเองอะไม่ได้ทำเพราะว่ามีครอบครัวแล้วและที่ผ่านมาเวลากินเหล้าเนี่ยจะเน้นไปทางสนุกมากกว่ามีอารมณ์รุนแรงนะคะก็ว่ากันไปซึ่ง ครูไพบูลย์ พูดหลังจากที่ถูกแฉจากโซเชียลแล้วครูไพบูลย์ก็พูดนะคะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะทั้งคู่วันนี้นะคะดูเหมือนว่าจะตกร่องป่องชิ้นไปในทิศทางเดียวกันก็คือถอนแจ้งความฐานทะเลาะวิวาทนะแต่ไม่ได้มีข้อหาทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงชื่อคุณเอิร์ธพรทิพย์เนี่ยไปที่สภ.เมืองจังหวัดเลยทุกอย่างจบ นะจูบปากกอดคอนะคะหวานชื่นกันที่สภ.
อำเภอเมืองเลยไปหนึ่งกลุ่มนะแล้วจากนั้นก็เดินทางกลับไปที่บ้านพักไปนั่งไลฟ์คู่กัน
เราก็คุยกันดีๆ หลังจากนั้นมาเราก็หาทางออกโดยไปสถานีตำรวจไปถอนแจ้งความ
มันเป็นแค่การลงบันทึกประจำวันค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะ
ก็เขียนเป็นแบบว่าเหมือนทะเลาะแบบ
ทะเลาะค่ะก็ฉุดกระชากกันนี่เลยค่ะ
ตาแดงไหม
ก็โดนโดนตอนไหนไม่ทราบนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราดึงกันน่าจะมือมือมือนั่นแหละ
แน่นอน อืม
มือสะบัดไปมันมา
ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบตั้งใจใส่ขนาด
เออนึกมันสะบัด ครับ
ถ้าชกมันก็ไม่ใช่แค่ตานะผมว่า
อืม
คอคือมันจะต้องมีรอยเนาะรอยรอยแบบแรงขนาดนั้น
มันจะโดนทั้งหน้า แต่พี่แล้วก็อีกอันนึงที่มันเป็นภาพเก่าน้องนะมันคนละวันคนละที่นะ
นานเลย
คือที่ปากเขาตรงนั้นเป็นคือวันนั้นเราก็ไม่ได้รุนแรงนะเหมือนแบบ
เมาทั้งคู่ค่ะล้ม
และ ล้มแล้วผมก็แตกเหมือนกันวันนั้นน่ะต้องขอโทษก่อนที่ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องใหญ่คือน้องก็ไม่ได้ตั้งใจเขาไม่รู้ว่าภาพมันหลุดไปได้ยังไงอาจจะส่งให้เพื่อนแต่ด้วยความหวังดีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยส่งต่อไปก็ไม่ได้โทษใครหรอกครับขอโทษสังคมขอโทษพี่ๆขอโทษสื่อขอโทษทุกคนที่ที่ต้องมาเสียเวลากับกับเรื่องแบบนี้ซึ่งมันไม่เป็นเรื่องที่ ทุกคนต้องรับรู้สิ่งที่ผ่านมาอันไหนผมผิดผมพลาดผมไม่ดีผมก็ยอมรับแล้วก็ผมไม่โต้เถียงหรือตอบโต้สังคมผมยอมรับผมผิดอยู่แล้วที่ผมต้องจับต้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแบบนั้นที่จริงถ้าเรา อ่อนอ่อนต่อกันถอยคนละก้าวมันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะฮะ
นะคะก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนก็บอกอืม เป็นหมาไหม หอนไหมหลายคนก็โอ้โหเข้าข้างผู้หญิงด่าทอครูไพบูลย์นะคะและหลายคนก็อ๋อครูไพบูลย์เป็นแบบนี้เหรอเพราะว่าจริงๆแล้วต้องยอมรับตรงๆแหละว่าเครดิตของครูไพบูลย์กับเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันก็มีอะไรอะไรอะไรมากมายที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เห็นภาพนะว่าครูไพบูลย์กับผู้หญิงเป็นยังไงเพราะฉะนั้น คนก็ด่าทอครูไพบูลย์ไปเยอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก็เป็นอุทาหรณ์อยู่เหมือนกันนะคะว่าเออบางทีการติดวงจรปิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเครดิตเราไม่ดีพูดให้ตายยังไงคนก็ไม่เชื่อแต่ถ้าเรามีหลักฐานที่มันเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเอามาเผยแพร่เอามาแสดงเนี่ยมันก็ง่ายที่จะทำให้เราเนี่ยได้อธิบายสังคมให้เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวพี่บอยขอพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งขอบคุณสปอนนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นพี่บอยจะกลับมากลับมาล้วงลึกๆคุยลึกๆว่าสุดท้ายแล้วครูไพบูลย์เอายังไงต่อกับผู้หญิงคนนี้สรุปจะเป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเพราะก่อนหน้านี้ครูไพบูลย์คบแต่คนที่จับไมค์ร้องเพลงหน้าเวทีใช่ไหมคะอย่างเอมิราเป็นต้นมาถึงคนนี้เธอเป็นใครคนที่ชื่อเอิร์ธพรทิพย์เป็นใครพี่บอยเล่าหลังขอบคุณสปอนค่ะแนะนำตัวแรกเลยนะคะ BondBoosterPlexPro Hair Treatment ค่ะตัวนี้บำรุงเส้นผมได้ทุกทุกวันคุณใช้เหมือนครีมนวดแต่หมักเอาไว้หน่อยให้มันซึมมันจะซึมเร็วมากเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่าอาวิรานาโนนาโนคือเล็กมากมันจะผลักวิตามินตัวต่างๆที่เขาใส่เอาไว้เนี่ยค่ะเข้าไปในเส้นผมจะช่วยบำรุงเส้นผมให้มีวิตามินและทำให้เส้นผมนุ่มลื่นแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต ชั้นนำนะคะ ออนไลน์ทุกช่องทางซื้อได้เลยและง่ายกว่านั้นพี่บอยปักตะกร้าไว้ก็ซื้อตรงนี้ได้ค่ะ ขอบคุณฟาเกอร์นะคะและขอขอบคุณ New Yaris Cross Nightshade ค่ะรถยนต์ขนาดเล็กอเนกประสงค์ที่วัยรุ่นเขาขับกันตอนนี้เขามี two-tone ใช่ไหมหลังคาสีหนึ่งตัวถังสีหนึ่งและตัวถังตอนนี้มีสองสีใหม่ล่าสุดนะคะ Cement Grey Metallic กับ Platinum White Pearl ค่ะเป็นสองสีที่สวย glam เธอดูพรีเซนเตอร์ของเขาสองคนขับแล้ววัยรุ่นเขาก็จะชื่นชอบบางคนเอาไปแต่งเพิ่มเก๋มากแล้วก็ชอบข้างในข้างในเนี่ยถือว่ามีเทคโนโลยีทันสมัยครบครันแล้วที่สำคัญคือสมรรถนะแล้วก็ความปลอดภัยเต็มที่ค่ะเขาให้เราขับคันนี้นะคะ New Yaris Cross Nightshade ด้วยพลังแห่งความมั่นใจและก็ปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะเดินเข้าไปที่โชว์รูมโตโยต้าแล้วคุณก็จะสัมผัสความสวยของ New Yaris Cross Nightshade นะคะและขอขอบคุณแครกเกอร์ตัวนี้ค่ะขนมปังกรอบตาโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้นะคะนี่คือขนมปังอร่อยที่มีหลายรสซื้อติดบ้านเอาไว้ซื้อเอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าตอนบ่ายเด็กๆหนูหนูหิวเอามาให้ทานได้ของดีวิตามินครบและที่สำคัญก็คือราคาสบายกระเป๋าเลยซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเซเว่นก็มีร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณก็มีสั่งออนไลน์ที่ คิว อาร์ ตรงนี้ก็ได้นะคะขนมปังกรอบตาโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้ย้ำนะอร่อยจริงๆค่ะคุณขามาต่อกันผู้หญิงคนนี้ชื่อเอิร์ธเนี่ยนะคะที่เป็นคู่กรณีล่าสุดและตอนนี้จากคู่กรณีแล้วกลับมาเป็นคู่รักก่อนหน้านั้นเป็นคู่รัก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 เลิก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 รักอันนี้ครูไพบูลย์บอกนะฉันไม่ได้บอกจากนั้นมาก็มีทำร้ายร่างกายมีข่าวกันนะคะด่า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 โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์สุดท้ายวันนี้ไปที่สภอำเภอเมืองเลย จูบปากกันดูดดื่มวันชื่นคืนสุขอันนี้เป็นไม่ได้ไม่ได้มีกิริยาจูบปากนะแต่หมายความว่าอารมณ์ความรู้สึกสำนวนที่พูดกันนะคะครูไพบูลย์บอกอย่างนี้อาจจะจีบใหม่เริ่มหนึ่งไปเลยนะเหมือนลิ้นกับฟันคบกันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างโอ้โหคิดได้ในวันที่จะมีคดีความคิดได้ในวันที่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าครูไพบูลย์มีคดีที่มันเป็นคดีอีกเนี่ยพี่บอยว่ามันก็จะเป็นการส่งสัญญาณไปที่เรื่องราวของคดีเก่าที่พัวพันเรื่องของการประกันตัวเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองต่อมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในบ้านครูไพบูลย์ซึ่งผู้หญิงก็อาจจะโดนคดีบุกรุกเข้าไปในบ้านเขาทำร้ายข้าวของเขาก็เป็นคดีอีกต่างฝ่ายต่างก็มีชนะเป็นคดีติดหลังอยู่เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าการจบแบบนี้เจ็บปวดและเบาที่สุดก็คือถอยคนละก้าวแล้วก็แสดงให้สังคมให้คนติดตามได้เห็นว่ามันจบแบบ happy ending นะคะซึ่งอันนี้ไม่รู้จบจริงเป็นการแสดงหรือเป็นเรื่องจริงๆแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าฝืนนะคะยื้อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพี่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นไปยาวและมันจะกระทบกับทั้งสองฝั่งกระทบแบบลากไส้กันออกมาเนาะทีนี้เนี่ย ครูไพบูลย์เนี่ยก็ออกมาบอกนั่นแหละว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อเอิร์ธเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนทำงานนะคะเบื้องหลังให้กับครูไพบูลย์ในการทำคลิปออนไลน์ support แล้วก็เป็นคนทำคอนเทนต์ให้กับทีมงานของค่ายเพลงของเขาก็คือจัวจ้าสตูดิโอเพราะฉะนั้นน้องคนนี้เนี่ยเป็นคนเบื้องหลังไม่ใช่นักร้องเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็หลายคนก็ถามเออคนนี้เป็นอะไรยังไงอันนี้ครูไพบูลย์เขาบอกแล้วนะคะว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะแต่ทรงน้องเขาก็น่ารักอยู่เนาะก็นี่เป็นเรื่องที่มันจบแบบ เราก็รู้สึกว่าจบแบบมีปัญหาแหละแต่ว่ามันก็ต้องจบแบบนี้เพราะไม่จบแบบนี้มันจะไม่จบเนาะก็เป็นเรื่องราวนะคะว่าวันนี้ครูไพบูลย์ก็ปลอดภัยรอดไม่ต้องไปพัวพันกับคดีใหม่ในขณะเดียวกันน้องผู้หญิงเองก็ต้องปิดฉากแบบ happy ending แบบนี้นะคะเพราะว่าตัวเองเองก็บุกเข้าไปในบ้านเขาเนาะส่วนเรื่อง ภาพนะภาพที่หลุดออกมาดูเหมือนรุนแรงดูเหมือนทำร้ายร่างกายรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมดเขาบอกแบบนี้ตอนเขาไลฟ์คู่กันนะเขาบอกว่าเพื่อนนะเอาไปให้สื่อ ตัวน้องเองกับน้องเอิร์ธอ่ะไม่ได้ส่งให้สื่อโดยตรงเพื่อนก็ ได้จากเอิร์ธเพราะปรึกษาหารือคุยกันสุดท้ายเพื่อนเอาไปให้สื่อนะเขาแบบนั้นก็นั่นแหละภาพมันขายได้เนาะประเด็นมันขายได้มันก็ไม่แปลกที่สื่อจะออกมาในขณะเดียวกันครูไพบูลย์เขาก็เป็นครูเพลงที่แต่งเพลงเพราะเป็นคนดังในแวดวงหมอลำอีสานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาครูไพบูลย์ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวยังไงก็ต้องเป็นประเด็นหลังๆครูไพบูลย์มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมานะโดยเฉพาะหุ่นครูไพบูลย์ที่แซ่บบางวันครูไพบูลย์ก็ลุกมาทาปากแต่งหญิงอันนี้ก็งงเหมือนกันแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวรอดูว่าคดีนี้จบไปแล้วแต่คดีเก่าที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินไปแล้วและอยู่ในช่วงยื่นขอฎีกาว่า พิจารณาคดีใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูเพราะว่าคดีนั้นเป็นคดีที่รุนแรงนะคะเนื่องจากพรากผู้เยาว์เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะแล้วแม่เขาก็ไปไปสู่กระบวนการน่ะแม้ว่าจะเคลียร์กันแล้ว ตกลงจ่ายค่าชดเชยกันแล้วแต่หลายๆคนก็รอดูอยู่ว่าจุดจบสิ้นสุดของปัญหาคดีครูไพบูลย์จะเป็นอย่างไรค่ะนี่คือจริงใจเล่าในเวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเรื่องชาวบ้านแต่ ภาพมันแรงมากนะตอนนั้นตอนเปิดเรื่องเมื่อ สองสาม วันที่แล้วรุนแรงจริงๆค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังสวัสดีค่ะ